ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันนะครับ วันนี้โกเด่นก็จะพาทุกท่านมาพบอีกหนึ่งทำเลนะครับในอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งก็บอกกับทุกท่านเลยว่า จุดจุดตรงนี้น้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนการันตีนะฮะเมื่อรอบที่แล้วนะฮะก็คือที่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรงข้ามเยื้องกับตชดนะฮะตชดนะฮะค่ายศรีนครินทรานะครับมาทางประปาทุ่งสงนะครับผม อ่าตอนนี้ อาคารพาณิชย์ตอนนี้เหลือแค่ห้องสุดท้ายแล้วนะครับ จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานะทำให้เห็นว่า มีความสำคัญมีความจำเป็นนะฮะกับการที่จะย้ายที่อยู่ใหม่กับใครที่น้ำจมอยู่ทุกๆปีนะฮะตอนนี้โกเด่นก็อยากจะขออนุญาตนำเสนอว่าตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายนะฮะห้องริมนะฮะ ห้องริมเลยฮะห้องในจองไปแล้วนะครับ โอนจะโอนวันที่สิบห้านี้นะตอนนี้เหลือห้องสุดท้ายแล้วนะครับกับทำเล ที่ดินอาคารพาณิชย์ในอำเภอทุ่งสงน้ำไม่ท่วมกับ โครงการที่อยู่ ตรงข้ามตชด ใกล้กับประปาอำเภอทุ่งสงนะครับโกเด่นก็อยากฝากไว้ด้วยนะฮะใครที่สนใจอยากจะหาทำเลใหม่ที่ใหม่ค้าขายใหม่นะฮะก็ฝากไว้ด้วยกับอาคารพาณิชย์หนึ่งคูหาหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ครับ ท่านใดสนใจนะครับกับอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับก็เชิญติดตามใต้โพสต์นะฮะลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะฝากลิงก์ไว้กับใต้โพสต์ของคลิปคลิปนี้ไว้นะฮะก็ฝากติดตามดูกับโกเด่นอสังหาวันนี้สวัสดีครับ